โอเคครับคุณผู้ชมก็กราบสวัสดีและสวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งด้วยละกันนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะหน้าม้าโนหนึ่งไทยแลนด์คนดีคนเดิมของทุกคน นั่นเอง <laughs> ว่าอยู่กันที่เกม Thai River Wonders คุณผู้ชมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะพกทุนมาที่ 10,000 บาทคุณผู้ชมมา bet 200เลยละกัน ใครที่เข้ามาดูผมเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน้าม้าโนหนึ่งไทยแลนด์ด้วยละกันนะคุณผู้ชม เปิดหัวที่สวย 1,140 บาทนะจังหวะนี้ เฮ้ย combo ต่อเปล่าสวยงามพระราม 8อีกหนึ่งทีคุณผู้ชม อีกนิดนึง โอ้ย very good เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเคเต็มกระดานถามจริง โอ้โหหายสะอึก โอ้ super mega win โคตรเร็ว 20,700 คุณผู้ชม โอ้หายสะอึกเลย โอ้โคตรเร็วปรับ bet หน่อยแล้วกันคุณผู้ชมมา โอ้หลายอย่างต่อเนื่องเลยนะเอาจริง ว้าว โอ้ ปรับ bet หน่อยแล้วกัน โอ้ เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมผมตัดเศษแล้วกัน ตัดเศษ 30,000 นะ ก็ตัดเศษ 30,000 แล้วกันคุณผู้ชมโอ้โห กำไร 20,000 ใน 2 นาทีคุณผู้ชม โอ้ดูแล้ว ตัดเศษ 30,000 โอ้โหโคตรสุด บอกเลยโอ้มะนาวต่อด้วยจังหวะนี้มาดิมะม่วงต่อเปล่ามีมา2แถว <laughs> โอเค very good เอาดิ อีก 2,000 ขึ้น 40,000 คุณผู้ชม ให้เลือกนะระหว่าง 30,000 กับ 40,000 อาจะให้อะไรอะ โอเค ให้เลือกแล้วนะก็ให้เลือกแล้วนะ <laughs> โอ้อีก500ก็มาดิครับ โอ้ อะไรมันจะขนาดนี้วะเนี่ยเพื่อน โอ้พอเลยละกันคุณผู้ชม กำไร 30,000 ใน 2 นาที โอ้โห เดือดจริงตลาดน้ำไทยนะคุณผู้ชม นะกลุ่ม Lucky All Time เขาบอกว่าตลาดน้ำไทยเขาเดือดนะใครที่อยากเข้าร่วมกลุ่ม Lucky All Time กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยคุณผู้ชม โอ้ผมอึ้งไม่หายอ่ะ โอเคใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคุณผู้ชมนะ สูตรหาเงิน 30,000 2 นาทีโอ้โหใครที่อยากเล่นเว็บด้วยกันกับผมกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยคุณผู้ชม นะผมปักทางเข้าไว้ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ โอเคโอ้โหอึ้ง ไปดีกว่า สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันคุณผู้ชมนะใครที่ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าคุณผู้ชมบ๊ายบาย